สวัสดีครับ ผมอันนะครับที่ปรึกษาการขายจากฟอร์ดพระประแดงนะครับ วันนี้อันจะมารีวิวนะครับกระบะแคปที่ขายดีที่สุดของเราอีกแล้วนะครับคันนี้นะครับ XL Plus นะครับตัวนี้ก็เป็นตัว Next Gen เลยนะครับสีที่ท่านผู้ชมเห็นคันนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับคันนี้ตกแต่งได้ลงตัวมากๆเลย XL Plus เราจะมีทั้งหมด สี่ สีให้เลือกนะครับสีน้ำเงินแบบคันนี้ สีขาว สีดำนะครับและก็สีบรอนซ์เงินนะครับเดี๋ยวเรามารับชมการตกแต่งนะครับของตัวแคปที่ขายดีที่สุดของเรากันนะครับตัวนี้เลยนะครับเริ่มจากในส่วนของด้านหน้านี้เลยนะครับเราได้เปลี่ยนนะครับกระจังหน้าเดิมออกนะครับมาใส่ในส่วนของกระจังหน้า FORD นะครับตัวนี้เป็นกระจังหน้านะครับสีดำขอบตัวอักษรสีขาว ด้านบนก็จะมีไฟ แอล อี ดี สาม จุดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟแบบสีส้มด้วยนะครับในส่วนของกระจังก็จะเป็นในส่วนของตะแกรงแบบรังผึ้งนะครับเพื่อให้ลมเข้าที่ด้านหน้านะครับแล้วก็กระจายออกด้านข้างเพื่อระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นด้วย จุดต่อมาที่โดดเด่นมากๆเลยไฟหน้าของเรานะครับเราได้เอาโคมไฟหน้าเดิมของเรา ซึ่งเป็นโคมแบบไฮโดรเจนนะครับเป็นโคมแบบ multi reflector นะครับตัวนี้ก็เป็นไฟจริงๆแล้วก็คือเป็นไฟสีส้ม เอามาใส่ในส่วนของลูกแก้วด้านในนะครับที่เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับตัวนี้เราเลือกลูกแก้วแบบสีน้ำเงินนะครับเพื่อให้เข้ากับสีของตัวรถมาพร้อมกับครอบลูกแก้วทรงสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็มีไฟ daytime นะครับที่เป็นตัว C-Clamp เป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Next Gen เลยนะครับที่สำคัญไฟ daytime เนี่ยช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุได้ด้วยพอรถที่สัญจรผ่านไปผ่านมานะครับก็จะสังเกตเห็นรถเรา และก็จะทำให้ขับขี่แล้วก็ใช้ความระมัดระวังมากขึ้นนะครับไฟ daytime ของเราก็จะเลี้ยวพร้อมกับไฟเลี้ยวด้วยเพิ่มความสวยงามเข้าไปอีกนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ สำหรับในส่วนของกันชนนะครับกันชนก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตัวนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับมีห่วงลากจูงหนึ่งตำแหน่งนะครับที่ฝั่งซ้ายมือนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อเลยนะครับในส่วนของบริเวณคิ้วล้อของเรานะครับเราได้ เปลี่ยนนะครับจากคิ้วล้อเดิมนะครับที่เป็นขนาด สาม นิ้วเราได้ใส่ข้อไปนะครับตัวนี้เป็นคิ้วล้อขนาด หก นิ้ว เป็นแบบหมุดนะครับตัวนี้นะครับก็ทำให้ตัวล้อของเรานะครับไม่ล้นออกจากตัวรถนะครับตัวนี้มาพร้อมกับล้อแม็กนะครับตัวนี้เป็นลายดอกไม้นะครับเป็นลายยอดนิยมตลอดกาลเลยนะครับมาพร้อมกับยาง Monster เอ ที สาม ครับเป็นยาง all terrain นะครับตัวนี้นะครับเป็นยางที่เราสามารถขับขี่ได้ทั้งพื้นผิวถนนทั่วไปยางดำนะครับหรือถนนลูกรังนะครับและที่สำคัญรองรับการบรรทุกได้ด้วยนะครับสำหรับยาง เอ ที ตัวนี้นะครับเพราะแก้มยางเขาหนาเนี่ยนะครับในการบรรทุกก็ทำให้การบรรทุกได้ดีด้วยนะครับ ในส่วนของแก้มด้านข้างก็จะบอกเครื่องยนต์ของเราเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบเดี่ยวนะครับ ขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ กระจกมองข้างของ XL Plus เรานะครับ ก็จะเป็นแบบสีดำล้วนเลยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟเลี้ยว แล้วก็สามารถปรับเลนนะครับได้ แต่เวลาพับเก็บยังเป็น manual อยู่นะครับ เป็น manual ใช้มือพับนะครับ ด้านบนนะครับเราได้ติดคิ้วกันสาดทั้ง สี่ จุดนะครับ ทั้งฝั่งผู้ขับขี่แล้วก็ตอน cab นะครับ ตัวนี้รองเบ้ามือจับกันรอยนะครับ เพื่อป้องกันริ้วรอยนะครับ ผู้ขับขี่นะครับหรือผู้โดยสารสวมแหวนเนี่ยเวลาล้วงเปิดนะครับ ก็จะไม่เกิดริ้วรอยนะครับ ตัวจับของเราตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเดิมๆมาให้จากโรงงานแล้วนะครับ แล้วก็คันนี้ก็มีติดในส่วนของสติกเกอร์นะครับ เป็นฟอนต์คำว่า Raptor นะครับ มาพร้อมกับลายกราฟิก แล้วก็มีคำว่า Wildtrak นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวสีแดงที่ตัดกับสีน้ำเงินของรถเรานะครับ ก็ทำให้ตัวรถเราดูโดดเด่นขึ้นไปอีกนะครับ ตัวนี้ด้านล่างชายบันไดนะครับ เป็นแบบดำล้วนนะครับ ตัวนี้เป็นดีไซน์ใหม่ของรุ่น Next Gen นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในตัวรถกันนะครับ Open Cab ของเราแคปเปิดได้นะครับเนี่ยครับ เปิดได้แบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยนะครับ พื้นที่ภายในกว้างขวางมากๆเลยนะครับ จะนั่งก็ได้นะครับ หรือวางของขนของก็ได้นะครับ ตัวนี้ด้านหลังก็จะมีเบาะแคปนะครับ ข้างใต้ก็จะมีในส่วนของอุปกรณ์ในการเปลี่ยนยางนะครับ คันนี้เราปูนะครับ ในส่วนของผ้ายางพรมกระดุมให้รอบคันนะครับสำหรับพวงมาลัยของเราเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะครับ หน้าจอด้านหลังก็จะเป็นหน้าจอเรือนไมล์ขนาด แปด นิ้วนะครับ แสดงค่าต่างๆของตัวรถเรานะครับ และที่สำคัญตัวเปิดไฟหน้าของเรานะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีระบบไฟหน้าออโต้มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ กุญแจก็เป็นรีโมทให้ด้วยนะครับ ส่วนบริเวณหน้าจอกลางของเรานะครับ ก็เป็นเหมือนเอาแท็บเล็ตนะครับ ฝังเข้าไปกับตัวหน้าจอเลยนะครับ ฝังเข้าไปกับตัวรถเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ลงตัวมากๆ ใช้งานง่าย touch screen นะครับ ขนาด สิบ นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับ มีช่อง ยู เอส บี ให้ สอง ช่อง มาพร้อมกับหัวเกียร์ของเรานะครับ เป็นแบบใหม่นะครับ ตัวนี้เป็น หก เกียร์นะครับ เข้าเกียร์ได้ง่ายมากๆนะครับ และแต่ละเกียร์นะครับ ในการเข้าเกียร์นะครับ smooth มากๆเลย เกียร์หนึ่งไปเกียร์สองเนี่ยนะครับ ต่อเนื่องนะครับ ได้ดีมากๆด้วยนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ การบริโภคน้ำมันของเรานะครับ อยู่ที่ สิบห้าจุดสอง กิโลลิตรนะครับ ตามค่าของ Eco Sticker นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนท้ายของตัวรถกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ roll bar เหล็กนะครับ ของเราก็จะเป็นตัว Outlander นะครับ ที่เราติดให้ลูกค้า เพราะตัวนี้นะครับ ติดไปแล้วนะครับ ก็ทำให้รถเราดูดุดันขึ้นนะครับ ดูเป็นรถออฟโรดขึ้นมาเลย และที่สำคัญ roll bar ตัวนี้ใช้งานได้จริงด้วยนะครับ วางของพาดของมัดสัมภาระต่างๆนะครับ สามารถใช้งานได้แข็งแรงทนทานนะครับ ตัวนี้เพราะทำจากเหล็กกล้านะครับ ในการยึดเจาะก็ไม่ต้องเจาะกับตัวรถด้วย เรามีรูนะครับ รองรับในส่วนของตัวการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆด้วยนะครับ สำหรับด้านท้ายของตัวรถเรามีติดในส่วนของครอบไฟท้ายเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้นะครับ กันชนท้ายนะครับ เดิมๆ รุ่น XL Plus ยังไม่มีเราได้ติดตั้งนะครับ ตัวนี้เป็นกันชนท้ายของ Outlander นะครับ เพื่อเข้ากับ roll bar เหล็กของ Outlander มาพร้อมกับห่วงโอเมก้าคู่สีแดง ไฟส่องสว่างป้ายทะเบียนนะครับ แล้วก็ฝาท้ายของตัว Next Gen นะครับ เราได้มีการติดสติกเกอร์นะครับ ตัวนี้มีไฟเบรกดวงที่ สาม ให้นะครับ เดิมๆจากโรงงานโลโก้ Ford ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็เราได้ติดสติกเกอร์คำว่า Ranger เข้าไปในร่องของที่เราปั๊มไปนะครับ ตัวนี้ของฝาท้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพโดยรวมของด้านท้ายกันนะครับ ตัวนี้นะครับ สำหรับฝั่งซ้ายเราก็มีครอบฝาถังน้ำมันให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับถังน้ำมันเราจุได้ แปดสิบ ลิตรนะครับเติมน้ำมันดีเซล บี เจ็ด บี เจ็ด ไม่มีเติมดีเซลธรรมดาได้นะครับตัวนี้รองรับสูงสุดถึง บี ยี่สิบ นะครับเนี่ยครับ ตัวรถของเรานะครับกระบะแคปที่ขายดีที่สุดของเรานะครับสำหรับลูกค้านะครับที่อยากได้กระบะนะครับไว้ใช้งานนะครับ เอ็กซ์ แอล Plus นะครับตอบโจทย์ลูกค้าได้ดีมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตกแต่งนะครับที่ตกแต่งออกมาแล้วลงตัวมากๆเลยนะครับอย่างเช่นคันนี้นะครับลูกค้าเลือกการตกแต่งเองนะครับอย่างกระจังหน้าลายสติกเกอร์เรามีให้เลือกทุกแบบทุกสไตล์นะครับอยู่ที่ลูกค้าชอบนะครับถ้าลูกค้าอยากได้นะครับตอนนี้อันมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยราคาลดเหลือ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทก่อนปรับราคาพิเศษนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจทักแคปนะครับแคปคลิปวิดีโอทักเข้ามาหาอันได้เลยอันจะทำให้การออกรถเป็นเรื่องง่ายสำหรับลูกค้านะครับเพียงแค่ปลายนิ้วนะครับสำหรับคลิปนี้อันจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับและเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ
Oh, light me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now.